สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองกันบ้างดีกว่านะครับ หลังจากตัวของผมเนี่ยเล่าเรื่องรัสเซียกับยูเครนมาเยอะมากๆเลย วันนี้ก็คิดว่าอยากจะมาเล่าเรื่องที่มันแบบย้อนอดีตกันหน่อยละกันนะครับ ก็จัดไปนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่สอง ในวันนี้เองเนี่ยนะครับก็จะเอาเรื่องราวรถไฟลับของฮิตเลอร์เนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับ โดยรถไฟนี้เนี่ยเป็นรถไฟที่ฮิตเลอร์ใช้เดินทางไปยังที่ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในอิตาลีในฝรั่งเศสในโปแลนด์หรือว่าในเยอรมันเองก็ตามนะก็เป็นรถไฟที่ทำให้ฮิตเลอร์เนี่ยทำงานกันแบบว่าตลอดเวลาได้เลยนะครับถือได้ว่าเป็นรถไฟที่ล้ำมากๆในยุคนั้นนะครับผมแล้วก็มีการจัดการที่เป็นเลิศอังกฤษเองเนี่ยเคยคิดจะจัดการฮิตเลอร์โดยการ bomb รถไฟขบวนนี้เนี่ยแหละครับแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จนะครับเพราะว่ามันเป็นรถไฟที่ลับมากเกินไปครับไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะเดินทางไปยังไงนะครับผมแล้วก็เวลาจะเดินทางไปไหนเนี่ยแต่ละสถานีได้รับการแจ้งเพียงแค่ไม่กี่นาทีก่อนจะมาถึงเท่านั้นเองนะแล้วก็มีการเตรียมการที่เข้มงวดมากๆเลยนะครับคือทุกอย่างเนี่ยเป็นความลับหมดนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับอังกฤษก็เลยต้องล้มเลิกแผนนี้ไปมามามาเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ารถไฟของฮิตเลอร์เนี่ยมันจะเทพขนาดไหนระบบมันจะแบบเป็นยังไงกันบ้างเรามารู้จักกับ Führer Sonderzug กันดีกว่านะครับนี่คือชื่อในภาษาเยอรมันนั่นเองโดยฮิตเลอร์เนี่ยก็ได้เริ่มเดินทางด้วยรถไฟขบวนนี้นะครับในช่วงเดือนมกราปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โดยรถไฟนี้เองเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือน headquarter เคลื่อนที่ได้เลยนะคือฮิตเลอร์เองเนี่ยก็จะมี headquarter อยู่หลายที่ถูกไหมเขาก็จะเดินทางไปทำงานที่นู่นที่นี่แต่เขาต้องการที่จะทำให้เขาเองเนี่ยสามารถทำงานในระหว่างที่เขาเดินทางได้ด้วยก็เลยมีการสร้างรถไฟนี้ขึ้นมานะครับรถไฟนี้เองเนี่ยนะครับผมมีระบบตั้งแต่ภายนอกและภายในที่ล้ำมากๆเลยนะครับเราลองมาดูกันสักหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแต่เราบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงได้เพราะว่าข้อมูลเกี่ยวกับรถไฟของฮิตเลอร์ Führer Sonderzug เนี่ยนะครับผมถูกทำลายไปแทบจะเกลี้ยงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น log การเดินทางวิธีการสร้างวัตถุข้างในอะไรแบบนี้ถูกทำลายทิ้งไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงตัวรถไฟเองเนี่ยก็ยังถูกเผาทำลายทิ้งไปด้วยทำให้มีข้อมูลหลงเหลือที่หลุดออกมาเนี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ก็เรียกได้ว่ามันก็เอามาประกอบแล้วก็รวมกับการคาดการณ์ต่างๆก็เป็นรูปเป็นร่างได้นะว่ามันพอจะเป็นยังไงบ้างนะครับที่หน้ารถไฟเองเนี่ยก็จะเป็นหัวรถจักรตามปกติจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะตามมาด้วยขบวนที่มีปืนในการที่จะต่อต้านอากาศยานเนี่ยสองกระบอกนะครับ anti aircraft เนี่ยอยู่สองกระบอกนะครับผมนอกจากนี้เองนะครับก็จะมีส่วนการทำงานต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะไล่เรียงมาให้แต่บอกไว้ก่อนว่าส่วนการทำงานต่างๆตรงนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้อง fix แบบนี้ตลอดเวลาความยาวเนี่ยก็มีการเปลี่ยนด้วยนะครับผมแบบว่าเดินทางในคราวนี้อาจจะเอาไปแค่นี้เดินทางไปอีกทริปหนึ่งเนี่ยอาจจะเอาไปมากกว่านี้ซึ่งความยาวของขบวนรถไฟฮิตเลอร์เนี่ยจะอยู่ที่ช่วง สามร้อยถึงสี่ ร้อยสามสิบ เมตร ต่อจากนั้นเรามาดูส่วนต่อจากปืนยิงต่อต้านอากาศยานกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นส่วนอะไรกันบ้าง ต่อจากส่วนปืนต่อต้านอากาศยานก็จะเป็นส่วนเก็บของนะครับผมแล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นห้องทำงานส่วนตัวของฮิตเลอร์ซึ่งภายในเองเนี่ยก็จะมีห้องนอนมีห้องน้ำมีห้องให้แขกรอนะครับผมคือเรียกได้ว่าก็ลูลาหมาเห่าไปเลยนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยก็จะเป็นส่วนในการบัญชาการนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็จะเป็นที่ที่เหล่านายพลต่างๆเนี่ยเข้ามาประชุมกับฮิตเลอร์แล้วต่อจากส่วนประชุมนี้เองเนี่ยก็จะเป็นส่วนการสื่อสารนะครับผมเพราะว่าจะได้รับข้อมูลรับอะไรต่างๆได้ตลอดเวลาเลยนะครับเคลื่อนที่อยู่ก็รับข้อมูลได้แล้วต่อจากส่วนการสื่อสารก็จะเป็นที่อยู่ของทหารอารักขาหรือว่ากลุ่มบอดี้การ์ดของฮิตเลอร์ที่เรียกกันว่า อาร์ เอส ดี ครับต่อจากนั้นเองเนี่ยก็จะมีส่วนทานข้าวนะครับผมมีส่วนสำหรับแขกนะครับแล้วก็มีส่วนสำหรับอาบน้ำแล้วจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีพวกแบบสำหรับแขกเนี่ยต่อมาได้นะครับผมแต่เนี้ยก็แล้วแต่ขบวนนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนของผู้ที่คอยดูแลภาพลักษณ์ของฮิตเลอร์นะครับเพราะว่า propaganda เนี่ยถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆในการที่ทำให้ฮิตเลอร์กุมอำนาจอย่างเด็ดขาดในเยอรมันเอาไว้ได้นอกจากส่วนของรถไฟเองเนี่ยนะครับเวลาฮิตเลอร์จะออกเดินทางเนี่ยก็จะมีการเช็ครถไฟเป็นอย่างดีว่าจะไม่มีใครเนี่ยแอบมาติดระเบิดหรือซ่อนอาวุธอะไรไปได้นะครับแล้วก็จะมีการเคลียร์สถานีที่จะเดินทางไปถึงรวมไปถึงเคลียร์ทางต่างๆก็จะมีตำรวจเนี่ยถูกส่งไปดูก่อนในบางครั้งเองเนี่ยนะครับก็จะมีรถไฟเนี่ยนำหน้าไปก่อนหรือว่ารถไฟตามหลังไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการหลอกไม่ให้เกิดว่าถูกเป็นเป้าโจมตีได้มีการหลอกให้ศัตรูสับสนอะไรแบบนี้ในบางครั้งบางคราวเนี่ยก็จะมีเครื่องบินบินตามมานะครับผมรวมไปถึงรถหรือว่ารถถังเนี่ยขับตามมาด้วยนะครับคือเรียกได้ว่าพร้อมป้องกันท่านผู้นำตลอดเวลาข้อมูลการเดินทางเนี่ยก็มีคนรู้น้อยมากๆนะครับแล้วเวลาเดินทางทำอะไรเสร็จก็จะทำลายทิ้งด้วยนะครับก็เท่ากับว่าคนที่รู้เส้นทางการเดินทางของไอ้รถไฟขบวนนี้เนี่ย Führer Sonderzug อะน้อยมากๆเลยนะครับผมมีคนจัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้อย่างแน่นหนาแล้วก็เรียกได้ว่ามีการสร้างบังเกอร์ให้กับรถไฟด้วยนะครับซึ่งเคยถูกใช้อยู่สองครั้งโดยตัวของฮิตเลอร์แล้วก็มุสโสลินีรถไฟนี้เองเนี่ยนะครับก็เคยรับผู้นำต่างๆหรือว่าผู้ทรงอิทธิพลมามากมายนะอย่างสำคัญสำคัญเลยก็มุสโสลินีที่เพิ่งพูดไปอย่างเงี้ยก็เคยนั่งรถไฟนี้นะครับผมเจ้าหน้าที่คนสำคัญจากฝรั่งเศสโปแลนด์เองก็เคยนั่งรถไฟนี้เพื่อมาหารือเรื่องราวต่างๆกับฮิตเลอร์เหมือนว่าฮิตเลอร์เองก็ใช้มันเป็นฐานทัพในการทำงานไปเลยแต่นอกจากนี้เองเนี่ยฮิตเลอร์ก็ยังเคยเปิดช่องโหว่ด้วยนะครับในตอนที่เขาเนี่ยนั่งอยู่บนรถไฟแล้วแบบว่าออกมาโบกมือหาประชาชนอะไรแบบนี้จริงๆก็เป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงมากๆและถ้ามันเกิดการปองร้ายขึ้นจริงๆอ่ะในการออกมาโบกมือมีคนหยิบปืนมายิงโป้งก็จบเลยถูกไหมทางบอดี้การ์ดของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยได้ทันเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับฮิตเลอร์ได้ผ่านรถไฟคันนี้นะครับผมถือได้ว่าทำหน้าที่ได้อย่างดีในการปกป้องตัวของฮิตเลอร์ก็เรียกได้ว่าต้องบอกกันเลยว่าเยอรมันนะแบบเป็นคนที่เก่งมากๆเรื่องวิศวกรรมอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็การจัดระบงระเบียบอะไรแบบนี้เลยทำให้การเดินทางของฮิตเลอร์เป็นระเบียบแล้วก็เป๊ะมากๆทุกอย่างเนี่ยเป๊ะไปหมดเลยแล้วก็ในเวลานั่งรถไฟเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนข้อห้ามอย่างหนึ่งที่ฮิตเลอร์เนี่ย strict มากๆเลยนะครับนั่นก็คือห้ามสูบบุหรี่บนรถไฟนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นข้อกำหนดที่ทุกคนรู้กันนะครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวของ Führer Sonderzug นะครับหรือว่ารถไฟของท่านผู้นำนั่นเองนะหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับอันนี้เราก็สรุปกันมาให้สั้นๆนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าโอเคเวลาฮิตเลอร์จะเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยเขาทำยังไงนะครับซึ่งนอกจากการเดินทางไป headquarter ต่างๆนะรถไฟนี้นะครับผมได้ถูกเดินทางไปยังสมรภูมิต่างๆแนวรบแนวหน้าต่างๆเนี่ยก็มีการเดินทางไปเหมือนกันนะครับแต่การเดินทางหลายๆอย่างเนี่ยก็ได้ถูกลบออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์ทำให้เราไม่ได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถไฟนี้ได้เคยเดินทางไปที่ไหนมาบ้างก็ถือได้ว่าเป็นการทำลายหลักฐานที่ค่อนข้างจะแม่นยำแล้วก็ได้ผลเลยนะครับคือแบบไม่มีใครสามารถขุดหลักฐานเหล่านี้ขึ้นมาได้เลยอ่ะไม่อย่างนั้นมันก็คงจะเป็นข้อมูลที่ public มากกว่านี้ไปแล้วและนี่ก็คือเรื่องราวของ History World ในวันนี้นะครับที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ